วัวท้องแต่ว่ามีน้ำเมือกไหลออกมา หลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับ ว่าวัวของเฮาได้ตั้งท้องแล้วผ่านมารอบหลายรอบแล้ว แต่ว่ามีน้ำเมือกออกมานะครับผม มื้อนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม การที่วัวของเฮานะครับ มีน้ำเมือกไหลออกมา ซึ่งเฮามั่นใจแล้วว่าวัวของเฮาท้องนะครับผม จริงๆแล้วนะครับ วัวก็เปรียบเสมือนคนนะครับ คนก็เมื่อตั้งท้องนะครับ ก็จะมีน้ำคร่ำออกมาเห็นจนกว่าจะคลอดนะครับวัวก็คือกันนะครับผมเฮาก็จะเห็นน้ำคร่ำของเขานะครับ ไหลออกมาแบบนี้นะครับ จนกว่าถึงเก้าเดือนถึงมือคลอดผลครับผม บ่ว่าจะเห็นเป็นหนึ่งเดือนสองเทื่อนะครับ หรือว่าอาทิตย์ละเทื่อนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับผม แต่ว่า ผมจะเว้าถึง น้ำเมือกแต่ละชนิดนะครับผม น้ำเมือกชนิดแรกนะครับผม เป็นน้ำเมือกสีใสนะครับ หากวัว ผสมมาแล้วนะครับผม มีน้ำเมือกสีใส วัวมีอาการกระวนกระวายอวัยวะเพศบวม ขึ้นค่อมโตอื่น แล้วก็มีการร้องนะครับผม ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับผม แสดงว่าวัวของเฮาเป็นสัดอีกรอบนะครับ วัวของเฮา ผสมบ่ติดนะครับเฮาต้องทำการผสมซ้ำนะครับผม น้ำเมือกที่สองนะครับ เป็นน้ำเมือกสีขุ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นสีน้ำตาล หรือว่าจะเป็นสีขาวขุ่นนะครับผม เป็นน้ำเมือกของวัวท้องนะครับ ถ้าน้ำเมือกตัวนี้ออกมานะครับ แล้ววัวของเฮาบ่มีอาการเป็นสัดก็คือ บ่กระวนกระวายบ่ขึ้นค่อมตัวอื่น แล้วก็อวัยวะเพศบ่บวมบ่ฮ้องนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำเมือกของลูกของเขานะครับผม อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมเขาจะเห็นจนกว่า ถึงเก้าเดือนนะครับผม จนวัวของเฮาคลอดนะครับ ถ้าวัวของเฮามีน้ำเมือก ออกมาปนกับเลือดนะครับ ให้เฮาสันนิษฐานได้เลยว่าวัวของเฮา มีปัญหากับมดลูกนะครับบ่ว่าจะเป็นมดลูกอักเสบนะครับ ถึง ปัญหานี้อาจจะเกิดกับแม่วัว หรืออาจจะเป็นการผสมนะครับ ผสมที่ผิดพลาด เพราะว่าจะเป็นหมอมือใหม่ หรือว่าวัวของเฮาได้ผสมโตเข้าไปเฮ็ดให้มดลูกวัวของเฮาอักเสบนะครับผม มันก็จะเป็น น้ำ มันก็จะเป็นน้ำเมือกสีขุ่นนะครับผม สีขุ่น ออกมา ปนเลือดนะครับผม หรือว่าอาจจะเป็นสีใสออกมาปนเลือด ให้เฮารีบนะครับ รีบให้หมอมาตรวจสอบนะครับผม ถ้าเป็นน้ำเมือกอันนี้ออกมานะครับเฮาผสมซ้ำกับบ่ติดนะครับผมเฮาต้องการเฮาต้องทำการรักษา มดลูกของเขานะครับผม มีน้ำเมือกแบบนี้ออกมา อย่าว่ามันจะมีลูกนะครับวัวของเฮา ถึงมันบ่ขึ้นเป็นสัตว์กระซังก็เพราะว่า มดลูกบ่สมบูรณ์นะครับ ก็บ่สามารถเฮ็ดให้สัตว์นะครับพร้อมผสมพันธุ์หรือเป็นสัตว์ได้นะครับผม อ่า สำหรับวัวของผมที่เลี้ยงมานะครับผม ตัวใดมีลูกนะครับที่เฮาผสมเทียมหรือว่าเฮาผสมหลอดนะครับ หรือว่าผสมโตนะครับผม เฮาก็จะฮู้เลยว่าวัวของเฮาแตกต่างนะครับ ผสมบ่ติดนะครับ ผสมติดจะเป็นจั่งใดนะครับสำหรับวัวผมนะครับ ซึ่งผสมมาแล้วนะครับครบยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับเป็นรอบของการจับสัตว์วัวนะครับ เฮาก็จะค่อยสังเกตวัวของเฮาว่ามีอาการเป็นสัตว์อีกบ่ มีอาการกระวนกระวายฮ้องขึ้นคอมตัวอื่น อวัยวะเพศบวมน้ำเมือกไหลบ่นะครับถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ทำการผสมซ้ำนะครับผมแต่ว่าถ้ามีน้ำเมือกไหลออกมาแล้วก็บ่มีอาการเหล่านี้นะครับแสดงว่าวัวของเฮาก็ผสมติดนะครับแล้ววัวของเฮาจะคอยต่างออกมาต่างก็คือ จะมีเนื้อมีหนังขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆอ้วนขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากพี่น้องนะครับผม ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับที่มีประโยชน์ให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ